ทุกคนครับผมพามาดูรูนี้ครับมันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะรูนี้ครับ น่าจะเป็นรูปลาไหล นี่ครับกลมๆครับผมสิ่งที่ทุกคนเห็นตัวนี้ก็คือมิ้มนะครับผมแล้วก็ เป็นรังที่เขาทิ้ง ทิ้งรังไปนะครับผมโอ้โหจะล้มเอาให้ได้ นี่ตึงครับผม มาแล้ว อุ้ย จุงกระแม่บองกลุ่มเนี่ยครับผมสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกคนครับวันนี้ผจญภัยที่บ้านนอก พามาหาปลาไหลเช่นเคยครับผม โอ้ร้อนมากครับพี่น้องช่วงนี้ใครออกตอนกลางวันนี่ก็พกน้ำเยอะๆนะผมอยู่ใกล้แหล่งน้ำได้ บ้างก็ยิ่งดีเอาเผื่อจะเอาน้ำมาชุบเนื้อชุบตัวครับ ก็หายร้อนแก้อากาศร้อนครับผม โอ้โอเคมาเจอรูหนึ่งครับผมรูใหญ่มากเลยอยู่ตรงนี้หนึ่งรูครับแล้วก็ฝั่งนู้นหนึ่งรู ไม้สวยนะครับผมแต่ว่ารูปลาไหลไม่ค่อยมีมันเป็นดินแข็งครับผมแล้วก็ตรงนู้นเนี่ย มีข้อสงสัยว่า บางคนจะเป็นมือใหม่คิดว่าน่าจะเป็นรูปูแต่ผมว่าไม่ใช่นะครับผมรูปูมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันไป พูดแล้วไม่เห็นภาพไปดูรูเลยครับรูใหญ่อยู่ไป นี่ครับ อันนี้คือผมเปิดรูไปแล้วนะ มันผมว่าเป็นอย่างนี้ ผมเปิดรูไปแล้วเอ่อเดิมทีน่ะ มันโผล่มานิดเดียวครับดูโผล่มานิดเดียว เท่าประมาณ นิ้วก้อยครับผม แล้วผมก็มันก็มีไม้ ขวางอยู่ผมเลยงัดไม้ออกครับ แล้วก็ลงไปก็เป็นแบบนี้ถ้าเป็นรูปูมันจะ แทงเข้านี่เนาะ แทง จากน้ำเนี่ยมันจะแทงเข้ามาแบบนี้ แทงสวนทางกับน้ำครับโอ้ย ขออภัยนะครับแต่นี่มันแทงเหี่ยงแบบนี้น่าจะ รูน่าจะมุดลงไปแบบนี้นะผมคิดว่าเป็นรูไหลประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรูใหญ่มากดูครับ กำปั้นเข้าไปได้ครับผม ไปเดี๋ยวเราใส่เลยครับผมนี่ครับเนื้อหมูแดงผสมหมักด้วยไข่แดงนะครับ ผสมด้วยไข่เออผสมด้วยไข่แดงถูกแล้วนะผมใช้ไม้ก้านมะพร้าว เป็นตัวส่งครับเอาละ หย่อนเข้าไปครับ เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวมาดูอีกทีว่า ผมคิดว่าน่าจะเป็นรูปลาไหลนะครับผม รูที่สองกับไม้นี่ครับ ไม้แรกอยู่ฝั่งนู้นนะครับไอ้คันแรกครับคันที่สองไอ้ตรงนี้รูปลาไหลเพียบเลยนะพี่น้อง แต่ว่ามันรกครับผมดูดิรกมาก เข้าไม่ถึงครับพยายามแหวกเข้าไปแล้ว <laughs> มีรอยขุ่นๆผมลงไป แหวกไปแล้วนู่นฝั่งอยู่ขอบขอบอยู่ฝั่งนี้ครับดู ย่ามยื่นออกมาครับผม เลยใส่ได้แค่รูเดียวครับนี่ครับ เราจะมีรูใหญ่หลายรูอยู่ข้างในครับนี่ครับ เอาละ อุ้ย ทางไหนนอกนี่ โอ้ยเรียนลำบากแล้วเกินพี่น้องมือเดียว เดี๋ยวขออนุญาตเอากล้องเกาะหัวครับ เอาละใช้นี่แทนครับเอา ส่งไปครับ ไม่รู้รูไปทางไหนอะพี่น้อง เย่ไม่เข้าอะ ฮะปากรูนี่แหละพี่น้อง ไปไม่ถึงจริงครับ เอาละโอเค เดี๋ยวรอลุ้นกันครับผม ทุกคนครับผมพามาดูรูนี้ครับมันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะรูนี้ครับ น่าจะเป็นรูปลาไหล นี่ครับกลมๆบางทีมันก็ไม่กลมนะ นี่ครับแต่อันนี้กลมๆครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับเพิ่งแหวกตะกี้เนี่ยแหวกให้ให้ทุกคนเห็นเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราจะทำการใส่ครับผมโอ้ขอจะเป็นรูปลาไหลครับถ้าเป็นรูปลาไหลนี่คือใหญ่มากนะ โอ้ขอให้มีตัวเลยครับ <laughs> นี่ครับ เป็นแบบนี้ฮะ มันเป็นดินทรายนะครับผม แข็งครับไม่ถึงกับแข็งมากแต่บางทีบางช่วงก็เป็นหิน นะครับนะหินแบบนั้นอ่ะโอ้โห หินอย่างนี้ครับ หาปลาไหลไม่ค่อยมีครับแต่หินแบบนี้ครับ โอเคเดี๋ยวเราจะใส่อันนี้ก็เลยครับผม อ่ะโอเคจับได้เขียดก็ลองใส่เขียดดูครับผม เอาละ อืม โอเค เรียบร้อยครับผม โอ้ เหยื่อเขียดครับรูนี้ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ โอเคครับผมสิ่งที่ทุกคนเห็นตัวนี้ก็คือมิ้มนะครับผมแล้วก็ เป็นรังที่เขาทิ้ง ทิ้งรังไปนะครับผม นะครับหายากนะแบบว่าแบบนี้ครับคือเขาไปสร้างรังใหม่นะครับผมแล้วก็ฟักตัวเกือบหมดแล้วเนี่ยดูเลย เหลือแค่นิดหน่อยครับ อาหารน่าจะหมดด้วยยังไงผมไม่ทราบก็ถึงรีบไปนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะตัดเลยครับ โอ้หมานครับโอ้โหน้ำหวานเบลเลอร์เลยครับผม เอาละโอ้โหเต็มเอียดเลยครับ เอารังออกครับโอ้โดนน้ำหวานครับ โอ้ย สุดจัดครับผม นี่ น้ำหวานเต็มเลยครับ สุดยอด อันนี้ขออนุญาตวางครับเพราะว่าเขาจะย้ายไปแล้วนะครับผม ต้องแขวนแค่นี้เขาก็ฟักตัวหมดเขาไปรังใหม่เขาแล้ว โอเคครับผม ปลาไหลยังหาไม่เจอได้มีแล้วหนึ่งรังครับ ไปครับ เอาแล้วครับทุกคนครับมาดูนี่ครับโอ้โห มีหอยโข่งครับแต่ดูน้ำหวานนี่โอ้โห โคตรใหญ่เลยทุกคน สุดยอดเลยครับ อยู่ใกล้ๆรังกับตะกี้เนี่ยปลายคอนชี้มาทางนี้ครับเราลองเดินมาดูอีก โอ้โหสุดยอดเลยครับผม น้ำหวานใหญ่มาก อ่ะ ตัดครับผม มันแล้วครับผม มันขนาดเลย วาย ปะโถ โอ้ เสียหายหมดเลย เสียหายหมดเลยพี่น้อง ทั้งใหม่ครับ โอ้ผมนึกว่ามันจะเอาอยู่ครับ ดูครับเสียหายเลยครับ ดีที่ไม่ไม่เสียหายมากไปไปครับผม เฮ้ยเซ็งเลย <laughs> อ่ะเจออีกรังหนึ่งครับผม รังมิ้มหอยโข่งอีกแล้วครับ นี่ครับผม โอ้โห <laughs> รังนี้เล็กกว่าเดิมอีก น้ำหวานไม่เต็มนะเกือบเต็มนะครับผม เดี๋ยวผมขอเปิดตังค์แป๊บนึง โอ้ไก่ติด กิ่งมันนืด เอาละโอเค สวยครับทุกคน เจ๋วเจ๋วเดี๋ยวนะ ตัดในส่วนเกินนี่ออกก่อน โอ้ เออ เอาละได้แล้ว ได้แล้วนะครับผม เอาละโอ้โหดูรังครับ รังนิดเดียว ดูรถไถมาทางนี้ รังนิดเดียวครับผม อ่ะนี่ ดูรัง <laughs> เขาได้น้ำผึ้งกัน รังหนึ่งห้าโลสิบโลยี่สิบสามสิบโล ผมเจอตัวมิมครับอ้าวยังดีมันเจอนานละ โอ้ถึงจะเป็นแต่รังมิมหอยโข่งก็เหอะโอเคครับผม เอาละครับผม เจออีกรังหนึ่งครับ อยู่ในกอไผ่โอ้โหรังเล็กอีกแล้วครับผม รังใหญ่ไม่เจอครับผม สุดยอดเลยมีแต่รังเท่านี้ครับ <laughs> รังใหญ่หายไปไหนหมดโอ้โหแต่น้ำดีนะผม โอ้เกือบครับ ที่นี่ผึ้งดุมาก ผึ้งดุสุดๆเลยครับควันต้องเยอะๆ กวดขนาดรมควันก่อนที่จะเปิดคลิปนะครับเนี่ย ยังขนาดนี้เลยพี่น้องไม่ได้กลัวเลยเลยครับ เขาไม่ได้กลัวควันเลยครับ โอ้ เอาละ ตัดแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะตัดแล้ว วางวางนี่ก่อน เออ แต่ว่าถ้าตัดต้องเอาอันนี้ไปคุ้มครองด้วยควันครับ มองไม่เห็นเลยนะทุกคน เอาละมาละ อือดูดู อะไรจะดูขนาดนั้น นี่ครับผมโอ้รังสวยมากเลยครับ รังใหม่ยังไม่ถอดเลยสักนิดเดียวครับ โอเค เดี๋ยวเราแพ็คครับผม จะถึงเวลากลับบ้านแล้วเดี๋ยวต้องไปดูเบ็ดอีกครับ ขอเดินดูอีกสักนิดนึงไปครับผม อ่ะโอเคครับผมเรามาดูเบ็ดกันครับ ไม่รู้จะเป็นยังไงโอ้ย มีแต่รูไม่มีปลาไหล เชือกไม่ตึงครับผมน่าจะใช่ น่าจะใช่เชือก โอ้โหเชือกไม่ตึงเลยสักนิดเดียวครับ ไม่กินเลยพี่น้อง โอ้ใส่เขา ใส่บางลั่นไปแล้วมั้งนี่ หรือยังไงไม่กิน โอ้ขึ้นไปอยู่นะเดี๋ยวเขียดนะนี่ ดูบักใหญ่เลยพี่น้องดูดูปลาไหลล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับผมดูเข้าไปแล้วรูไปทางเนี้ย รูไปทางเนี้ย โอ้ยดูเดี๋ยวเขียด เซ็งเลยครับ กินยากกินเย็น ไป ค่อยมากู้ แห้วไปแล้วหนึ่ง โอ้ยหารูปลาไหลหายากยากพี่น้อง เจอแค่สามรูเนี่ยไปที่อื่นก็ไม่เจอเลยต้องหาหมดแล้ว รูนี้ขอให้กินครับรูใหญ่ครับ เชือกเป็นไง เชือกอยู่ไหนวะ อันนี้ก็ไม่ตึงครับ ไม่กินครับโอ้โห ยอมเลยทุกคน เดินยากซะด้วยครับ นั่น โอ้โหจะล้มเอาให้ได้ นี่ตึงครับผม เชือกตึงเฉยอ่ะโอเคครับผมมา ใหญ่ๆไม่เล็กๆชอบ เอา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 ทรงจะไม่ติดแล้วนี่ ยังไง เอ้ยติดทุกคน ติดติดติด เฮ้ย มันติดอะไรไม่ขึ้นมาวะ อืมมาแล้ว อุ้ย ตัวสวยทุกคน ผมนึกว่าตัวเล็ก ไอ้ยอ ผมนึกว่าทานิโป้อย่างมากทานิโป้ครับ ไอ้ยอ ปุจัว ว้า มันแท้ล่ะ อ่ะแต้มหนึ่งยังดีครับ อ่ะโอเคครับผม ผมเจอมิ้มหนึ่งรังครับ อยู่ในนี้พี่น้องนี่ อ้าววันนี้หมานต้องปลาไหลหมานต้องมิ้มครับ นี่นี่พี่น้อง ถัดไม่ยากครับผม ขออนุญาตตั้งกล้องไว้นี่นะครับ เอาละ ควันไป โอ้ สุดยอดมากพี่น้อง เอาละโอเค เอาละโอ้โหหัวน้ำใหญ่ครับ หัวน้ำใหญ่ไปครับผม มาแล้วโอ้โหสวยครับ เอาละครับผมตอนนี้ก็เอามาออกมาแล้วนี่ครับผมหัวน้ำดีน้ำเต็มเลยครับ วันนี้ก็ได้ปลาไหลมาตัวหนึ่งรูปลาไหลใหญ่ๆสองรูนะครับผมไม่กิน ใส่เหยื่อเขียดแล้วก็ไม่กินมีตัวนะพี่น้องแต่มันไม่ยอมออกมากินครับผมเพราะผมเอา มือล้วงลงไปน้ำพุ่งพรวดออกมาแล้วแป๊บเดียวน้ำก็ใสครับ แต่เขาไม่กินน่าจะกินช้ากินดึกอะไรแบบนี้แหละเออแต่ว่ามันอยู่ไกลมากครับ แล้วก็ไม่เอาดีกว่านะผมไม่กินก็ไม่เป็นไรถือว่าหมานอยู่ได้ปลาไหลตัวหนึ่งครับผม แล้วก็ผึ้งอีก สามสี่ตัวอ่าผึ้งอีกสามสี่ตัวครับผม อ่ะก็ประมาณนี้ครับผม ผมตัด โอ้ว้ายเหี้ยช่ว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 ย ตัดกิ่ง <laughs> อยู่นานไม่ได้พี่น้องเพราะยังอยู่กับใกล้กอไผ่ครับเดี๋ยวนี่กัน โอเคก็ประมาณนี้ครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมคลิปนี้ก็พยายามจะหาปลาไหลให้ได้เยอะแต่มันก็ไม่ไปก็ไม่เจอรูเลยครับ มาเจอรูใหญ่สามรูเนี่ยสองรูนี่ก็โอ้โห ดีใจมากเลยเจอรูใหญ่ครับเพราะตัวมันต้องประมาณสี่ห้าขีด ไม่กิน เซ็งครับถ้าอยู่ใกล้นะก็จะใส่ทิ้งไว้อยู่แต่ยังว่าพออยู่ใกล้เหมือนคลิปที่แล้วครับใส่ไว้ก็โดนขโมยครับ เซ็งเลยครับผม อ่ะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ